สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าแปด นะครับ โจทย์บอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมี หกสิบ จำนวน มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต และสัมประสิทธิ์การแปรผันเท่ากับ สี่สิบ และ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ตามลำดับ ถ้านายกคำนวณค่าเฉลี่ยได้น้อยกว่า สี่สิบ และคำนวณความแปรปรวนเท่ากับ สามสิบสี่ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่นายกคำนวณได้ตรงกับข้อใดต่อไปนี้ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะไปหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ผิดนะครับ ตัวนี้เขาให้สัมประสิทธิ์การแปรผันมาด้วยนะครับ อ่าพี่ยังจดข้อมูลออกมาก่อน ตอนนี้มิวที่ถูกต้องก็คือ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวสัมประสิทธิ์การแปรผันก็คือ ซี วี เท่ากับตัวซิกมาส่วนมิวเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ดังนั้นตัวนี้ยังบอกว่ายังสามารถหาตัวซิกมาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้หารด้วย สี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แปลว่าซิกมาเอ๊ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เพียงรู้ว่าคือ หนึ่งส่วนแปด นะครับ แล้วก็คูณด้วย สี่สิบ ตัดเลขออกมาได้ ห้า ตัวนี้คือตอนข้อมูลที่ถูกต้อง ทีนี้ถัดมา <coughs> เพียงบอกว่า โอเค เราจะทำไงบ้าง ในกอคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้น้อยกว่า สี่สิบ และคำนวณความแปรปรวนเท่ากับ สามสิบสี่ แปลว่าตอนที่ผิดเนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ สามสิบสี่ นี่คือความแปรปรวน แต่ความแปรปรวนสูตรก็คือซิกมา xi ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n เท่ากับ สามสิบสี่ ตัวนี้มิวก็จะกลายเป็นมิวตอนที่มันผิดอยู่นะ เพราะว่าเราใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่มันผิดอยู่ ถ้าพี่แบงค์ค่อยๆไล่แทนค่าดู ตัวนี้ก็คือซิกมา xi ลบมิวผิดทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับส่วนด้วย n คือ หกสิบ เท่ากับ สามสิบสี่ อยู่ ดังนั้นตัวนี้ถ้ากระจายออกมา มันก็กลายเป็นซิกมา xi กำลังสองลบสองมิวที่ผิด แล้วก็ xi บวกกับมิวที่ผิดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ สามสิบสี่ คูณ หกสิบ โอเค แล้วยังไงต่อ ถ้าพี่แบงค์กระจายซิกมาเข้าไป ตัวนี้ก็กลายเป็นซิกมา xi กำลังสองลบสองมิวที่ผิด คูณกับซิกมา xi บวกกับซิกมามิวที่ผิด ยกกำลังสอง จริงๆมิวเจอเอ่อซิกมาเจอค่าคงที่ก็กลายเป็น n ถูกปะครับ เท่ากับตัวนี้พี่แบงค์คูณเลขออกมา หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง หก สาม สิบแปด ทดสองเป็น สองศูนย์สี่ศูนย์ ดังนั้นตอนนี้ซิกมา xi กำลังสองลบสองมิวที่ผิดซิกมา xi ตัวนี้ต้องเป็น n คูณมิวที่ถูกถูกปะครับนะครับ บวกกับ n คูณมิวที่ผิดยกกำลังสองเท่ากับ สองพันสี่สิบ n เนี่ยจริงๆเรารู้นะว่าคือหกสิบอยู่ แต่เรายังไม่รู้ซิกมา xi กำลังสองถูกไหม ซึ่งต้องเป็นซิกมา xi กำลังสองตอนที่ถูกต้องด้วยนะ พี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์จะมาคิดจากตรงไหนพี่แบงค์มีอันนี้อยู่ไงครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าพี่แบงค์ไปหา s เอ่อตัวตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยที่ถูกเนี่ย มันก็คือกลายเป็น แบงค์บอกว่าซิกมา xi ลบมิวที่ถูก ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n เท่ากับห้าอ่าถอดรูทเท่ากับห้า แบงค์บอกว่าตัวเนี้ยถ้ายกกำลังสองสองข้างแทนค่าอะไรมาให้เสร็จสรรพเลยนะ มันก็คือกลายเป็น ซิกมา xi กำลังสองลบสองมิวที่ถูก แล้วก็ xi บวกกับ มิวที่ถูกยกกำลังสอง ส่วนด้วย n คือหกสิบ ยกกำลังสองมาแล้วคือยี่สิบห้า ถ้าย้าย หกสิบขึ้นไปคูณ ก็เลยกลายเป็น หกห้า หกห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หกสอง สิบสองทดสามกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วซิกมาตัวนี้กระจายเข้าไปก็กลายเป็นซิกมา xi กำลังสอง ลบสองมิวที่ถูกแล้วก็คูณกับซิกมา xi บวกกับซิกมาเจอมิวที่ถูกก็เลยกลายเป็น n มิวที่ถูกยกกำลังสอง นะครับ ตัวนี้เราหาค่าได้แน่ๆแหละเพราะว่ามิวที่ถูกคือสี่สิบ แล้วซิกมา xi จริงๆก็คือเกิดจาก n เอ่อ ตัวนี้นะ ยังค่อยๆเอามาทำต่อตรงนี้แล้วกันขอโทษนะครับ ตัวนี้ซิกมา x กำลังสอง ลบกับสองคูณสี่สิบ ซิกมา x มันเกิดจาก n คูณมิวถูกไหมครับ ซิกมา x เกิดจาก n คูณมิว ก็ n คือหกสิบ คูณมิวก็คือสี่สิบ แล้วก็บวกกับ n ก็คือหกสิบอ่ะ แล้วมิวกำลังสองก็คือสี่สิบกำลังสอง เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ โอเคที่มันไม่พอเพียงขอมาเขียนต่อข้างล่างตรงนี้แล้วกัน ดังนั้นตอนนี้เพียงก็บอกได้ว่าซิกมา x กำลังสอง ลบกับ สองคูณหกสิบคูณสี่สิบยกกำลังสองบวกด้วยหกสิบคูณสี่สิบยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ดังนั้นซิกมา x กำลังสอง อันนี้มันลบกันออกมานะครับ มันก็เหลือลบหกสิบคูณสี่สิบกำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย แฮงมาทดเลขข้างนอกแล้วกันนะสี่สิบกำลังสองได้ หนึ่งพันหกร้อย คูณกับอีกหกสิบ ศูนย์ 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 หก หก สามสิบหก ทดสาม แปลว่าซิกมา x กำลังสอง ลบ เก้าหมื่นหกพัน เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นซิกมา x กำลังสองเท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดังนั้นตอนนี้เพียงรู้ว่าซิกมา x กำลังสองเท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอาลงมาแทนค่า แล้วก็ลบกับตัวนี้ สอง มิวผิด n คือหกสิบ มิวที่ถูกคือสี่สิบ บวกกับ n คือหกสิบ มิวที่ผิดกำลังสองเท่ากับ สองพันสี่สิบ ถ้าพี่แบงค์เดานะเพียงว่าแม่หกสิบน่าจะหารตลอดได้แน่ๆเลยเพราะตรงนี้มีหกสิบแล้วตรงนี้มีหกสิบ แล้วตัวเนี้ยสองพันสี่สิบเมื่อกี้เราเพิ่งคูณมาจากหกสิบ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์เอาแม่หกสิบหารตลอดนะครับ หกสิบหาร เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จริงๆเมื่อกี้เราก็เพิ่ง คูณมานั่นแหละ หกคูณหนึ่ง ได้หก สามสิบเจ็ด หก หก สามสิบหก หก สอง สิบสอง หก ห้า แปลว่าตัวนี้คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ลบสอง มิวที่ผิด ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วตัวนี้เอาหกสิบหารได้ สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ สี่สิบ คูณสอง ก็ได้ แปดสิบ บวกกับมิวที่ผิดยกกำลังสอง เท่ากับ สามสิบสี่ ดังนั้นมิวที่ผิดยกกำลังสองลบแปดสิบมิวที่ผิดแล้วย้าย สามสิบสี่ กลับมาลบอีกทีนึงด้วย กลับออกมากลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ ทีนี้พี่แบงค์เลยลองแยกตัวประกอบดูมิวที่ผิด นะครับ ตัวนี้แยกตัวประกอบเลขค่อนข้างยากนิดนึง มองว่า หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเหรอ โอเค ก็คงต้องลองแยกตัวประกอบดูนะครับว่า หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง ได้เลขอะไรบ้าง อ่ะมา หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง ปรากฏว่า หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง ถ้าเราลองใช้เลข เลขธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย เลขสามได้ไหม เลขสามไม่ได้ เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ไม่ได้ นะครับ ลองไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเจอมาอยู่เลขหนึ่งเพียงเข้าใจว่าเลขมันต้องเป็นเลขจำนวนเฉพาะแน่ๆเลยอ่ะ เพียงลองเทสที่ เอ่อ ลงท้ายด้วยหนึ่งเหรอ ต้องเป็นเจ็ด อะไรที่คูณกันแล้วลงท้ายด้วยหนึ่ง แล้วเป็นจำนวนเฉพาะ งั้นลองที่สามสิบเจ็ดดูสิ สามสิบเจ็ดหารตัวนี้ออกมา สามสิบเจ็ดคูณสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ทดสอง สี่ สาม สิบสอง ทดมาอีกสองเป็นสิบสี่ ได้หนึ่ง หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง คูณสาม ได้กลายเป็น หนึ่ง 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 พอดีเลย เพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้มันแยกออกมากลายเป็น สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบสาม นี่ครับ แล้วมันบวกกันได้ เลขศูนย์ด้วยพอดีนี่ แปลว่าตัวนี้คือ สามสิบเจ็ด แล้วก็ลบกับ สี่สิบสาม แปลว่ามิวที่ผิดเนี่ยก็คือเป็น สามสิบเจ็ด หรือไม่ก็เป็น สี่สิบสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่ามิวที่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าคำนวณมาได้น้อยกว่า สี่สิบ แล้วก็บอกว่า สี่สิบสาม เนี่ยไม่เอาแน่ๆล่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ก็เลยตอบ สามสิบเจ็ด ตอนแยกตัวประกอบนะครับ ถ้าใครอยากจะลองเล่นดูหน่อยเนี่ย มันค่อนข้างยากเลยทีเดียว อาจจะมองมองจาก choice ก็ได้ว่า choice ของเราเนี่ย มันจะเป็นเลขไหนได้บ้าง ซึ่งเมื่อกี้เรารู้ว่าเลขสามไม่ใช่ตัวประกอบแน่ๆ เพราะฉะนั้น สามสิบ ตัดทิ้ง สามสิบสาม ตัดทิ้ง สามสิบเก้า ตัดทิ้ง เพราะมันไม่มีเลขสาม พี่แบงค์ก็เลยลองที่ สามสิบเจ็ด นะครับ นี่คือเหตุผลที่พี่แบงค์เมื่อกี้สุ่มเลขมาที่ สามสิบเจ็ด เป็นเลขแรก แล้วก็อีกเรื่องนึง ข้อนี้ถ้าสังเกตนะ พี่แบงค์ไม่ได้ใช้สูตรซิกมา x กำลังสองส่วน n ลบมิวกำลังสอง เหตุผลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ผิด ซึ่งการใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ผิดเนี่ย มาลองดูสังเกตจากตรงนี้เนี่ย จากบรรทัดนี้นะ พอออกมาเป็นแถวแถวนี้เนี่ย ตัวนี้มันกลับมีปัญหาก็คือตอนนี้มันใช้ x bar ที่เอ่อใช้มิวที่ถูกด้วย แล้วก็ใช้มิวที่ผิดด้วย ซึ่งมันไม่สามารถที่เราจะมาใช้ สูตรนี้ได้นะครับ เพียงไม่แนะนำเลยนะ เวลาที่ทำค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ผิด แล้วมาหาเรื่องพวกความแปรปรวน พวกเรื่องของเอ่อ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ ยังไงก็ตามข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ